สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะจ้า แม่น้องเจ้านายมาอีกแล้วเช้านี้ พามาเบิ่งหน่อไม้ก่อนจ้ะเช้านี้ก่อนที่สิไปเลาะทางไหนนั่นจ้ะโอ้ มากับสมุนด้วยจ้ะอย่าว่ามาคนเดียวด้วยคุณเนาะคุณเนาะ <laughs> เล่นกันวุ่นวายสบายดีผู้ตัวนึงอยู่ในสุ่มหน่อไม้อยู่จ้ะ อันนี้ดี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 อันน้องเล็กจ้ะอันนี้น้องเล็กจ้ะยังจ้าเอ๋นี่ ชื่อเจเล่ด้วยจ้านี่ชื่อเจเล่ด้วยจ้าไปเบิ่งหน่อไม้กันดีกว่าจ้ะไปปล่อยให้เพื่อนไปเล่นกันอยู่ข้างล่างจ้ะมันจะเล่นโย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  นี่จ้าสุ่มแรก อืมเห็นไหมเนาะ หน่อเพิ่นจ้ะ ที่ป่าไปเบิ่งอีกจ้ะ มีจักหน่อบุ สมุนน้อย สมุนน้อยกับสมุนใหญ่จ้ะ หลายตัวบักคัก เบิ่งหน่อไม้ดีกว่าจ้ะ อย่าเบิ่งสมุนเท่านั้นจ้ะ สมุนเฮามันดื้อเด้ ดีดบักคัก นี่ หน่อไม้หน่อไม้ นี่จ้ะหน่อไม้ข้างบ้านนะจ้ะ หน่อไม้กินซุง พี่อีก จ้ะ <laughs> จ้ะเอ๋บึงสองหน่อนี่งามคักขนาดเลย สองหน่อคู่ หนึ่งหน่อยาวแล้วก็อีกฝั่งนึงจ้ะ ชื่อตังตังจ้า <laughs> พี่จะเนาะ <laughs> เด็กดื้อ ประมาณนี้เด้อจ้ะหน่อไม้ของเฮาก็หลายเติบอยู่เด้ เริ่มจากสองหน่อนี่เลยนะจ๊ะ อืม สองหน่องามๆเลยจ้ะ นี่ ขาวจั๊วะสีชมพูอ่องต่องเลยเด้ นะ หน่อยาวยาวและหน่อนี่ เอาไปต้มไว้ด้วยจ้ะ ไว้กินกับน้ำพริกไว้แกงกะทิก็ได้ เฮ็ดได้หมด นะหน่อย อีกเด้อจ้ะอยู่ฝั่งพี่ แล้วมันจะไหนสิกบขึ้นมาจากไหน นี่ โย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  นี่จ้า สามหน่อนี้เราสิจงไว้ก่อนเด้อจ้ะนี่หน่อเพิ่นยังบ่ใหญ่ปานใดเอาไว้มาเอามือใหม่เด้อจ้ะ สามหน่อสวยๆเลยจ้า จองไว้ก่อนเด้อจ้ะมือใหม่ค่อยมาเอาเนาะ นี่เสียเบิดจ้ะ หมดเลยจ้ะต้นนี้ สองต้นละไปต้นพุ่งกันจ้ะบัดนี้ ต้นที่สามกันเลยนะจ้าเบิ่งสมุนเราก็ยังบ่ล้มเลิกการเล่นกันอยู่ยังเล่นกันกุบอยู่ หนอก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  ลงมาแต่เช้าแต่เสียวโพด <laughs> มายังทันปานใดเลยแดดยังบ่ออกเลยเด้อแต่นี่ เพื่อเราไปเลาะทางอื่นอีกจ้ะ น้องเจ้านายก็เลยลงมา พักเอาหุ่มแต่ดึกแต่เช้าเผื่อไปต้มไว้อีก สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะทางใดน้อบ่ดอกหน่อเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวก่อนเด้อ เพิ่นสิแอบอยู่เด้อ นี่จ้ะนอน นี่ กำลังดีเลย อืม เนาะ นี่ ได้เยอะอยู่เด้อบัดนี้ว่าไม่ได้เด้อจ้ะ ปิดโคนเพิ่นไว้คือเก่าจ้ะให้เพิ่นชุ่มๆ อ่อนๆเลยจ้ะ แต่งเพิ่นเบิ่งเด้อ แล้วก็จะเอาไปล้างผ่า เป็นแบ่งสี่แต่บ่ต้องให้เพิ่นขาด เนาะ ส่วนผักพ่อเด้อจ้ะเพิ่นปลูกมันเผา จักสิเป็นหมากเป็นหัวให้เพิ่นแหละ เวลากินเลยกินบ่หมดเอามาตอนซื้อมาแต่ กลับบ้านนครพนมเพิ่นเลยเอามาปลูก หัวนึง เหลือกินได้ปลูกหัวนึงจ้ะ บัดทีนี้แหละ บัดทีนี้แหละเพิ่นเป็นหัวเพิ่นละแตก เพิ่นละแตกตาหัวหั่นน่ะเพิ่นแตกหน่อ พ่อก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเก็บเด้อเพิ่นว่า เอาแนวมันก่อนเพิ่นว่าให้เม็ดเพิ่นหล่น เอาเม็ดเพิ่นแหละพ่อก็เอามาปลูกนี่จ้ะ หนึ่งหัว บัดเพิ่นแตกแล้วก็ได้เป็นสวนหย่อมบักใหญ่นึงจ้ะมีถั่วนำเด้อจ้ะอยู่ในนี่ สวนครัวเพิ่น สวนครัวพ่อ แต่เพิ่นสิดินบ่งามปานใดเด้อจ้ะ ปลูกหยังก็บ่ค่อยขึ้น ของหมูงามงามแต่วังเฮาปลูกนี่สิบ่ค่อยงาม จะเกี่ยวกันแน่หรือเป็นน้ำมือพ่อปลูกบุ แต่ก็ได้กินน้ำพ่อหันเด้อจ้ะ <laughs> อย่าบูเบอรี่พ่อเนาะ แต่ก็ได้กินย้อนมือเพื่อนหั่นแหละจ้า แต่ว่าพูดถึงว่าเพื่อนต้องงามได้อีก แต่เพื่อนก็งามได้ส่ำนี้ เป็นน้ำดินน้ำหยางนำแล้วแม่น้องเจ้านายว่ามันต้องมีส่วน เพราะว่าพ่อก็เอาเอาขี้เค้กแบบ ปุ๋ยทลายปาล์ม เน่าเพื่อนก็เอามาใส่ด้วยจ้ะ ชื่อขี้เฮ็ดขี้หยังค่ะก็เอาลงมาใส่เพิ่นก็บ่งาม ก็งามได้ส่ำนี้ ผู้นึงเอามาปูนั่งผู้นึงมาดึงออกเนาะ ลูกชายหล่าแม่น้องเจ้านายด้วยจ้ะนี่ แพงกันคัก เพื่อนขี้อ้อน แม่น้องเจ้านายมักเพื่อนขี้อ้อน อ้อนเก่งๆ แกะก่อนจ้ะแบบนี้ แกะจักเล็กจักหน่อยก่อนจ้ะ หน่อใหญ่กันแม่น้องเจ้านายแกะหน่อใหญ่ให้เบิ่งหน่อหน่อเพิ่น ถากลงไปนี่เลยจ้ะ ถากทั้งสองข้างเลย กระเซาะกระเซิงแต่เศร้าขนาด พี่อ้วนลบลบ ลบกันเลยลูก ยิงตั้ง อย่าฟัดใส่กันเลย อีเข้าตาได้นี่ นี่ประมาณนี้เลยโอ้ยย่างซื่อๆกับสิล่มใส่กันเนาะ แต่แมนชาติเนาะมึงเนาะโอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยมือนี้ เสียวต้มไปแกงกะทิดีกว่าจ้ะ น้องเจ้านายว่าอยากกินแกงกะทิ น้ำพริก หน่อไม้มีกินบ่อึดเด้อจ้ะอยู่นี่ บ่อึดแต่หน่อไม้ ชุมนี้พ่อปลูกไว้ให้เด้อจ้ะ ก็คือสิพ่อกับพ่อน้องเจ้านายให้ละปลูกส่วนใดก็แต่ว่าก็เด้ <laughs> ถ้าแต่ว่าเท่าแก่จ้างเท่านั้นเอง เท่าแก่เพิ่นจ้างปลูกแต่อันนี้ค่ะปลูกไว้กินข้างบ้านเอง ยามเพิ่นนะ มาแกะ นี่เดี๋ยวสิพาไปล้างแล้วก็สิบั้งต้มไว้เลยจ้ะ ล้างทำความสะอาดจ้ะ ผ่าไปนี่จ้ะ อืม อืม ต้องผ่าเพื่อนอ่อนเลยด้วยค่ะแม่น้องเจ้านายตัดมา นี่จ้ะ ลงหม้อเลยแบบนี้เลย ผัดกะเพราก็ได้ด้วยจ้ะ เสร็จแล้วก็ไปต้มน้ำด้วยจ้ะบัดนี้ ต้มให้เพิ่นจืดแล้วก็ใส่ถุงแช่ตู้ไว้จ้ะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะจืดละ ใส่น้ำตั้งหลายน้ำแห้งลงไปแล้วเด้อจ้ะนี่ แล้วเราก็สิเอามาใส่ถุงเลยจ้า นี่ปรุงลงมาร้อนๆแล้วก็เอามาเรียงใส่ถุงเลยเด้อจ้ะ ถ้าเรายังบ่กิน ถ้าเราสิเก็บไว้หลายมื้อกับประมาณนี้ทำแบบนี้เลยเด้อจ้ะ ใส่สูญญากาศไปเลย จุ่มลงไป ปั๊บ แม่น้องเจ้านายลืมมาหนังยางมา จุ่มลงไปในน้ำ นี่ แล้ว ปั๊บ ให้เพิ่นเย็นจะไป รอเพิ่นเย็น พอดีเลยถุง ได้ลม น้ำด้วยจะอยู่ข้างล่างในกระมังนี่ กระมัง ปั๊บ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  เสร็จเรียบร้อยด้วยจ้ะไป นี่จ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้านี่เป็นพวงเลยรอเพิ่นเย็นจ้ะหรือว่าเราสิห้อยไว้ก็ได้ถ้าเราผัดกะเพราเลยเด้อจ้ะแต่ว่าเฮ็ดให้ทรงคือให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนอย่าทำดีกว่าอย่าหาทำดีกว่าจ้ะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้านี่เอาไปแช่ตู้เย็นเลยก็ได้เป็นจืดเป็นน้องเจ้านายค่ะที่เอาแบบนี้ไปผัดกะเพราหน่อแบบนี้จ้ะ หน่อยาวๆนี่เพิ่นผัดแซ่บ แม่น้องเจ้านายก็สิขอตัวลาก่อนเด้อจะพาไปหักหน่อไม้แล้วก็เอามาใส่ถุงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วเอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า